สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับ วันนี้มุมสังเวียนก็จะมาเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรท ในมวยไทย ช่อง 3 เวทีอ้อมน้อยนะครับซึ่งจะขึ้นชกกันในเวลาเที่ยง 20 โดยประมาณนี้มุมสังเวียนก็เลย นำเอาข้อมูลเกี่ยวกับ มวยช่อง 3 อ้อมน้อยมานำเสนอให้กับมิรักแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาในการลงทุนในวันนี้นะครับ เริ่มเลยนะครับมวยไทยช่อง 3เวทีอ้อมน้อยซึ่งจะขึ้นชกกันในเวลาเที่ยง 20 โดยประมาณนะครับคู่ที่ 1 เป็นการพบกันระหว่างชายเล็กม.ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจะพบกับแลมโบ้ต่อเพชรตะวันพิกัด 116 ปอนด์ ชายเล็กมา 116.2 ลดจุด 2แลมโบ้มา 116.2 ลดจุด 2คู่นี้เลทเปิดใครต่อรองแต่ คู่นี้ชายเล็กฝ่ายแดงนี่น่าจะได้ลอยกว่านิดหน่อยนะครับคู่นี้ผมก็ยังชอบที่ฝ่ายแดงชายเล็กนะครับเพราะว่าเป็นมวยเข่าปลายๆน่าจะเอาชนะเบียดเอาชนะแลมโบ้ไปได้ซึ่งแลมโบ้เป็นมวย ฝีมือ แล้วก็มีหมัดหนักนะครับปลายๆผมว่าน่าจะมวยเข่าน่าจะเป็นเส้นทางของมวยเข่าในปลายๆนะครับน่าจะเบียดแซงเอาชนะแลมโบ้ต่อเพชรตะวันไปได้คู่นี้ผมชอบฝ่ายแดง ชายเล็กม.ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับคู่ที่2นะครับเป็นมวยรอบม้าบินนะครับฝ่ายแดงข้าวใหม่สอสมหมายจะพบกับน้ำเงิน9ยอดเมล็ดแตงโม M16 พิกัด120 ปอนด์ข้าวใหม่มา119.2 ขาดจุด 8 9ยอดมา 119.8 ขาดจุด 2คู่นี้เลทเปิดให้ฝ่ายแดงข้าวใหม่ต่อ 54เมล็ด คู่นี้ฝ่ายน้ำเงิน9ยอดนี่จะได้ลอยกว่านิดหน่อยนะครับแต่ คู่นี้ผมยังชอบที่เพลงเข่าของข้าวใหม่สอสมหมายนะครับเพราะ9ยอดเป็นมวยฝีมือปลายๆผมว่าน่าจะ เสร็จมวยเข่าอย่าง ข้าวใหม่สอสมหมายเพราะว่าปลายๆนี่เป็นเส้นทางของมวยเข่ายก4ยก5นี่ มวยเข่าจะเดินบทเดินบี้มวยฝีมือก็ออกอาวุธลำบากเพราะฉะนั้นคู่นี้ปลายๆผมยังชอบที่ฝ่ายแดงนะครับข้าวใหม่สอสมหมายนะครับคู่นี้เลทเปิดข้าวใหม่ สอสมหมายต่อ 5-4 นะครับขยับมาดูคู่ที่ 3 เป็นคู่เอกนำรายการนะครับ ฝ่ายแดงสมิงเดชลูกหมีชุมพรจะพบกับฟ้าสุระเคอเรตไฟท์ทีมพิกัด 154 ปอนด์ สมิงเดชฝ่ายแดงมา 153.6 ขาดจุด 4ฝ่ายน้ำเงินฟ้าสุระมา 153 ขาด 1 ปอนด์นะครับคู่นี้น้ำหนักขาดด้วยกันทั้งคู่แต่ฟ้าสุระ ขาดเยอะหน่อยนะครับขาดปอนด์หนึ่ง คู่นี้เลทเปิดเสมอฟ้าสุระฝ่ายน้ำเงินนะครับคู่นี้ส่วนสูงนี่ไล่เลี่ยกันนะครับไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนักแต่เลทจะเปิดค่อนข้างจะรอฟ้าสุระนะครับ คู่นี้ฟ้าสุระนี่น้ำหนักอาจจะมาขาดนิดหน่อยราคาก็เลยออกกักๆที่เสมอนะครับแต่ยังไงคู่นี้ผมก็ยังชอบที่ฟ้าสุระเคอเรตไฟทีมนะครับการเคลื่อนไหวในเวทีเมืองกรุงนี่ สม่ำเสมอเยอะกว่า การบริหารกำลังน่าจะดีกว่า ส่วนสมิงเดชนี่หายไปนานนะครับไม่รู้ว่าได้เคลื่อนไหวบ้างหรือเปล่า คู่นี้ผมก็ยังชอบที่มวยที่มีการเคลื่อนไหวอยู่เป็นประจำแล้วก็บ่อยกว่านั่นก็คือฝ่ายน้ำเงินฟ้าสุระเคอเรตไฟทีมนะครับคู่นี้เลทเปิดที่ฟ้าเสมอฟ้าสุระฝ่ายน้ำเงินนะครับ ต่อไปคู่ที่4นะครับ ฝ่ายแดงเพชรมงคลสิทธิอิติสุขโตจะพบกับน้ำเงินนะครับน้องบอลสอศักดิ์สยามพิกัด108ปอนด์ เพชรมงคลมา 107.8 ขาดจุด2น้องบอลมา 107.4 ขาดจุด6นะครับ คู่นี้เลทเปิดให้ฝ่ายแดงเพชรมงคลสิทธิอิติสุขโตต่อ 5-4 นะครับคู่นี้ฝ่ายน้ำเงินได้ลอยกว่านิดหน่อยนะครับยังไงคู่นี้ผมก็ยังชอบที่ มวยสภาพแวดล้อมหน้าเสือที่ดีกว่าอย่างเพชรมงคลนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งไฟที่แล้วนี่โชว์ฟอร์มไว้สวยด้วย ยังไงความคุ้นเคยเวทีเจนเวทีก็ยังเหนือกว่าน้องบอลน้องบอลนี่ การเคลื่อนไหวอยู่แถวต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่นะครับคู่นี้ผมยังชอบที่สภาพแวดล้อมแล้วก็การเจนเวทีของฝ่ายแดง ที่เหนือกว่าของฝ่ายแดงนะครับคือเพชรมงคลสิทธิอิติสุขโตนะครับเลทเปิดฝ่ายแดงเพชรมงคลต่อ 5-4 นะครับนักมวยที่ชอบก็ต้องเป็นคู่ที่1นะครับ ชายเล็กมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับ ต้นๆนี่แลมโบ้นี่อันตรายหน่อยเพราะมี เป็นมวยที่มีอาวุธหนัก โดยเฉพาะหมัดนะครับ ท้ายๆถ้าเล่นชายเล็กก็ต้องทำใจนิดนึง ต้องเป็นท้ายๆประมาณยก3ยก4เป็นหนทางของมวยเข่าก็ต้อง ประมาณนั้นนะครับต้นๆทำใจนิดนึงปลายๆผมว่าชายเล็กน่าจะใช้เพลงเข่าเบียดแซงเอาชนะแลมโบ้ต่อเพชรตะวันไปได้ มวยเด็ดคือคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงชายเล็กหมอราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับ สำหรับ ยังไงก็ เล่นมวยกันก็ขอให้อย่าลืมออกตัวกันด้วยนะครับยังไง ถ้าอยู่ตัวดีก็ออกตัวบางทุนไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีก็ต่อข้ามฟากเพื่อที่จะ save เงินในกระเป๋าของเรานี่แหละครับให้เสียน้อยที่สุด ยังไงก็อย่าลืมนะครับออกตัวดีที่สุดครับแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ ในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ